สวัสดีครับ TUMROTOR Shop นะครับลำนี้ Mavic Air 2 ชุด Fly More Combo นะครับผมลำนี้ของคุณศิริภัทรนะครับผมนะครับก็ศิริภัทรหรือศิริภัทรนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดเรียกชื่อผิดนะครับผมก็ลำนี้นะครับก็ดีครับถ่ายให้ดูว่าของใหม่นะครับอยู่ในซีลนะครับเครื่องประกันศูนย์นะครับเดี๋ยวเราจะแกะกล่องนะครับชาร์จแบตแล้วก็ set up ให้ก่อนส่งนะครับผมโอเคมาแกะซีลกันเลยครับ นะครับถ่ายให้ดูว่าเราแกะกล่องของใหม่นะครับ เครื่องใหม่ประกันศูนย์นะครับสินค้า DJI สอบถามได้เลยครับ นะฮะ นี่นะครับ Air 2 Combo ครับ ของใหม่นะครับเซตนี้คุ้มๆนะครับอุปกรณ์ครบๆนะครับกระเป๋า แบตเตอรี่3ก้อนครับชาร์จใบพัดเสริม ND filter นะครับ USB adapter ครบเลยนะครับ โอเค ขอหยิบนี้ออกก่อนแล้วกันได้หยิบง่ายโอเคนี่นะครับ ตัวลำอยู่ในนี้นะครับ โอเคนี่ ตัวลำนะครับแล้วก็ รีโมทนะครับแบตเตอรี่อุปกรณ์เสริมอยู่ในนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะนะครับชาร์จแบตแล้วก็ set up ให้นะครับผม โอเคสอบถามได้นะครับTUMROTOR Shop ครับ 0814886477 ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ